สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมรายละเอียดกิจกรรมแล้วก็วิธีการทำนะครับแล้วก็ของรางวัลที่เราจะได้จากกิจกรรม Winter Extreme นะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเริ่มให้ทำได้ในวันที่ ยี่สิบ ธันวานะครับปี สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและจะไปสิ้นสุดวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับโดยของรางวัลที่เราจะได้นะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ สี่ อันนะครับ เครื่องบินจะมีให้ สอง ลำนะครับ ลำแรกจะเป็น เจ เก้า Early นะครับ ลำนี้จะเป็นเครื่องบินพรีเมียมนะครับผมของสวีเดนนะครับ แล้วก็ลำที่สองจะเป็น Mirage สองพัน ซี เอส สี่ นะครับ เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เครื่องบินพรีเมียมนะครับ จะเป็นเครื่องบินธรรมดานะครับ จะเป็น Event Vehicle นะครับผม เป็นเครื่องบิน rank แปด ของฝรั่งเศสนะครับต่อมาเรือนะครับก็จะเป็นของรางวัลเดียวนะครับ เป็นเรือ ยู เอส เอส Mississippi นะครับผม เป็นเรือ อ่า ไม่ใช่เรือพรีเมียมนะครับ เป็น Event Vehicle นะครับผม rank หก ของสหรัฐนะครับ และของรางวัลสุดท้ายนะครับ เป็นรถถังนะครับผม Vilgus นะครับผม เป็นรถถัง rank เจ็ด นะครับ เป็น Event Vehicle เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่พรีเมียมนะครับ ของเยอรมนีนะครับพรีเมียมจะมีแค่ เจ เก้า Early นะครับ นอกนั้นไม่ใช่พรีเมียมหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี decal ต่างๆนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็เป็นของตกแต่ง สาม ดี นะครับผม สอง อัน แล้วก็จะมีโปรไฟล์นะครับ สวยงาม แล้วก็จะมี skin นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin ตัว Mirage สองพัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin เรือ แล้วก็เครื่องบิน เหมือน skin รถถังจะยังไม่มีนะวิธีการทำกิจกรรมนะครับก็ง่ายๆนะครับ มันเป็นกิจกรรมเก็บดาวนะครับ ถ้าใครเคยทำมาก่อนก็หลักการเดียวกันเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ใครที่อยากได้เครื่องบินนะครับ ก็คุณจะต้องเอาเครื่องบินนะครับ ไปเล่นในโหมดเครื่องบินปกติ ถ้าใครอยากได้เรือก็เอาเรือไปเล่นนะครับผม ใครอยากได้รถถังก็เอารถถังไปเล่นในโหมดรถถังนะครับ ซึ่งคุณไม่สามารถเอารถถังไปเล่นแล้วปั่นเครื่องบินได้นะครับแยกกันนะครับ อยากได้เรือก็ต้องเล่นเรือ อยากได้เครื่องบินก็ต้องเล่นเครื่องบินนะครับผม ซึ่งของรางวัลนะครับก็จะอยู่ตามดาวต่างๆนะครับ นี่อย่างที่รายละเอียดเขาบอกไว้นะครับผม เครื่องบินนะครับ ดาวที่สี่คุณจะได้ เจ เก้า Early นะครับ แล้วก็ดาวที่แปดนะครับ คุณจะได้ Mirage สองพัน นะครับผม รถถังก็เหมือนกันนะครับ จะอยู่ที่ดาวที่แปดนะครับ เรือก็เหมือนกันจะอยู่ที่ดาวที่แปดนะครับ ส่วน skin นะครับจะอยู่ที่ดาวที่เก้านะครับผมซึ่งรถถังน่าจะยังทำไม่เสร็จตอนนี้ <laughs> นะผมยังไม่มีโชว์ออกมานะครับ แล้วถ้าใครอยากจะเอายานพาหนะนะครับ ไปขายในไคจินมาร์เก็ตคุณจะต้องทำให้ครบดาวที่สิบนะครับผมถึงดาวที่สิบคุณจะได้ตัวคูปองนะครับผมในการ สามารถนำยานพาหนะไปขายใน Gaijin Market ได้นะครับ นั่นหมายความว่าคุณต้องเก็บทุกดาวให้ครบ สิบ ดาวนะครับ ห้ามพลาดแม้แต่ดาวเดียวนะครับ ถ้าอยากจะเอาไปขายใน Gaijin Market นะฮะซึ่งยานพาหนะที่จะเอาไปขายได้ก็จะเป็นดาวที่ แปด ขึ้นไปนะครับ พวกเครื่องบินมิราจเรือรถถังดาวที่ แปด นะครับ ส่วนเครื่องบิน เจ เก้า นะครับ จะขายไม่ได้นะครับ เงื่อนไขในการทำนะครับ คุณจะต้องใช้ยานพาหนะ rank สามขึ้นไปนะครับ เรือรถถังเครื่องบินจะต้องเป็น rank สามขึ้นไปนะครับ rank หนึ่ง rank สอง สามารถเอาไปได้ไหม เอาไปได้ครับ แต่จะต้องเป็นยานพาหนะ Event Vehicle เท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าจะเป็นยานพาหนะในสายวิจัยหรือพรีเมียมต่างๆ จะต้องเป็นยานพาหนะ rank สามขึ้นไปนะครับ คุณจะสามารถเอาไปเล่นในโหมด Arcade โหมด Real Life หรือโหมด Simulator ก็ได้นะครับผมใน สาม โหมดนี้ ซึ่งแต่ละโหมดจะมีการคูณนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ โหมด Arcade นะครับคูณน้อยสุด โหมด Real Life คูณปานกลาง แล้วก็โหมด Simulator คูณเยอะสุดนะครับผม เมื่อคุณเอายานพาหนะลงไปเล่นนะครับ คุณจำเป็นจะต้องเก็บสะสมสกอร์ในแต่ละแมตช์นั้นๆนะครับผมให้ได้มากที่สุดนะครับผมหนึ่งดาวนะครับ คุณจำเป็นจะต้องสะสมให้ครบ สี่หมื่น point นะครับผมต่อดาวนะครับ ซึ่งคุณไม่จำเป็นจะต้องเล่น หนึ่ง ตาแล้วให้ได้ สี่หมื่น นะครับผม ซึ่งความเป็นจริงมันทำไม่ได้นะครับ มันสามารถเก็บสะสมต่อยอดไปได้นะครับผม ยิ่งคุณมีเวลาเล่นเยอะนะครับ คุณก็สามารถเก็บแป๊บเดียวนะครับผม หรือถ้าใครไม่มีเวลาในการทำกิจกรรมนะครับ คุณสามารถซื้อดาวได้นะครับ ดาวละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Golden Eagle นะครับผม ถ้าใครที่อยากจะซื้อดาวตั้งแต่ดาวที่ หนึ่ง ถึงดาวที่ แปด ก็เติม Golden Eagle แปดพัน Golden Eagle นะครับ ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผม หนึ่ง ดาวนะครับ จะรีเซ็ตทุกๆ สอง วันนะครับผม หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครทำไม่ทันนะครับ คุณสามารถไปซื้อดาวย้อนหลังได้นะครับ แต่ไม่สามารถกลับไปทำได้นะครับ จะสามารถซื้อดาวย้อนหลังได้อย่างเดียวนะครับ ดาวละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Golden Eagle นะครับ ซึ่งเวลากิจกรรมเนี่ยจะหมดวันที่ เก้า มกราใช่ไหมครับ แต่คุณยังจะสามารถซื้อได้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกรานะครับผม วิธีการดูความคืบหน้าของกิจกรรมนะครับ ให้คุณคลิกมาที่โปรไฟล์ไอคอนของคุณนะครับ แล้วก็คลิกมาที่ Achievement นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีคำว่า Winter Extreme อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับ เพราะว่ายังไม่ใช่เวลากิจกรรมนะครับ กิจกรรมยังไม่มา แต่ถ้ากิจกรรมมาในวันที่ ยี่สิบ เมื่อไหร่ มันจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ทันทีให้คุณกดคลิกมาดูได้ว่าคุณทำไปถึงไหนแล้วนะครับ หรือใครจะมาซื้อดาวกิจกรรมนะครับ ก็มาซื้อได้ในนี้นะครับผม วิธีการทำก็แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ คุณจะต้องเอายานพาหนะแรงสามขึ้นไป ไปนั่งเล่นนะครับ คุณอยากได้รถถังก็เอารถถังไปเล่นในโหมดรถถังนะครับ แล้วก็เก็บสะสมแต้มนะครับผมไปเรื่อยๆให้ถึง สี่หมื่น แต้มนะครับ แล้วมันก็จะสามารถไปดาวที่ สอง ดาวที่ สาม ได้นะครับผม แต่ถ้าหากใครที่ไม่ทันนะครับ ก็สามารถซื้อดาวย้อนหลังได้นะครับ ดาวจะรีเซ็ตทุกๆ สอง วันนะครับผม ก็สมมุตินะครับ ดาวเริ่มวันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็เริ่มวันที่ ยี่สิบ เวลา สิบแปดนาฬิกาใช่ไหมครับ ก็ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จะไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ แล้วก็จะเริ่มดาวที่ สอง ในวันที่ ยี่สิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ก็ไป ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะหมดวันที่ ยี่สิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และในกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะมี loot box มาให้คุณเปิดนะครับ ด้วยกันอยู่ สอง กล่องนะครับ กล่องแรกนะครับ ก็จะเป็น Snowman นะครับ อันนี้ก็เป็น loot box แบบใช้เงิน Silver Lion ซื้อนะครับ โดยตัว Snowman นะครับ จะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น Silver Lion นะครับ ส่วนไอตัวแครอทเนี่ยจะขายอยู่ที่ ห้าหมื่น Silver Lion นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะซื้อเปิด หนึ่ง กล่องเนี่ย คุณจะต้องจ่าย หกหมื่น Silver Lion นะครับ ต่อ หนึ่ง กล่องนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล่องเกลือที่สามารถเปิดได้ด้วยเงิน Silver Lion นะครับ ตัวกล่อง Snowman นะครับ จะเริ่มให้เปิดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับผม ของรางวัลที่อยู่ในกล่องเกลือก็มีดังนี้เลยนะครับ ก็มี Tornado ไอ ดี เอส ที แปดสิบ อ่า ยู เอ็ม สอง นะครับ อ่า อ่า ตัวพวกเครื่องบินอันนี้จะถูก add ไปยัง ไอ ดี เลยนะครับ ไม่สามารถขายได้ แต่ไอ้พวกยานพาหนะที่ไม่ได้เขียนลงตามท้ายด้วยพวกนี้นะครับผมจะสามารถไปขายได้นะครับผม ซึ่งของรางวัลที่ rare ที่สุดนะครับ ในกล่องเกลือ Snowman ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Type หกสิบสอง นะครับ ของรัสเซียนะครับ มีโอกาส drop อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม สำหรับตัวรถถัง Type หกสิบสอง ของรัสเซียนะครับ อันนี้ก็คือของที่ rare ที่สุดในกล่องนี้นะครับ ต่อมากล่องที่สองนะครับ ก็จะเป็นกล่องที่ใช้ Golden Eagle ในการเปิดนะครับ กล่องนี้นะครับจะใช้ Golden Eagle เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Golden Eagle เลยนะครับ ถือว่าราคาเอาเรื่องอยู่นะ ซึ่งของรางวัลก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าคุณเปิด สาม หีบคุณก็จะได้สติกเกอร์นะครับ จนไปถึง สิบ กล่องนะครับ คุณก็จะได้โปรไฟล์ <laughs> ซันตาคลอสนะครับ ก็โอเคอยู่นะ ก็สวยอยู่ ถ้าเปิด สิบ กล่อง สิบ กล่องก็ หนึ่งหมื่น แล้วนะ <laughs> ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับ ของรางวัลนะการันตีก็เป็นพวก Account Premium อะไรพวกนี้นะครับ กับเงิน Silver Lion นะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะครับ ซึ่งยานพาหนะนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ยานพาหนะที่จะ drop ในกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็นยานพาหนะพรีเมียมที่เป็น premium rare ที่ถูกเอาออกจากเกมไปนะครับ ไม่ได้เป็นยานพาหนะจากกิจกรรมนะครับ จะเป็นยานพาหนะ premium rare นะครับ ก็เนี่ยพวก Lightning F อ่า สามสิบห้า อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยถ้าใครสนใจก็ลองมาเปิดดูได้นะครับ นี่ เค วี วัน อี นะครับ พวกยานพาหนะพรีเมียมที่ไม่มีขายนะครับผม แต่ถามว่ามันน่าสนใจไหม ซึ่งบางทีมันก็จะเอามาขายในวันครบรอบของแต่ละประเทศอะไรเงี้ย ก็มีกลับมาขายนะครับ อย่างของญี่ปุ่นไทย เจ็ดสิบสี่ จี อย่างเงี้ย ก็กลับมาขายในวันครบรอบชาติญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเปิดลุ้นเอาในกล่องนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม Winter Extreme นะครับ ก็เป็นกิจกรรมเก็บดาวนะครับ ซึ่งไม่ได้ยากอะไรเท่ากิจกรรม craft นะครับผม ก็แค่นั่งเล่นให้ครบแต้ม สี่หมื่น แต้มนะครับ อยากได้เครื่องบินก็ไปเล่นเครื่องบิน อยากได้รถถังก็ไปเล่นรถถังนะครับผม แค่นั้นเองนะครับ เก็บให้สะสมได้ สี่หมื่น แต้มต่อ หนึ่ง ดาวนะครับ เก็บเงี้ยไปเรื่อยๆจนครบ แปด ดาวคุณก็ได้แล้วนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับผม ทางงานผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ